ฮัลโหล 大家好 สวัสดีค่ะทุกคนแบมเองนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเกี่ยวกับการถามหนุ่มจีนว่าเลี้ยงแมวเลี้ยงสุนัขหรือเปล่านะคะคำว่าเลี้ยงนั่นเองนะคะทุกคนก็ก่อนจะไปเริ่มกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปออกมาแบบนี้ให้แบมหน่อยนะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะทุกคนคำว่าเลี้ยงนะคะ ในภาษาจีนจะพูดได้ว่าอย่างค่ะทุกคนอย่างก็คือเลี้ยงนั่นเอง เขียนแบบนี้นะคะ ภาษาจีน อย่างเลี้ยงนะคะทุกคนก็คือเลี้ยงนั่นเอง อย่างสัตว์เลี้ยงค่ะชงอู่ชงอู้นะคะว่าชงอู้นะคะ แต่ถ้าเราเคยได้ยินคือต้งอู้ใช่ไหมต้งอู้ก็คือสัตว์ทุกชนิดทุกประเภทเลยต้งอู้ตัวนี้นะคะทุกคน แต่ว่าถ้าเป็นสัตว์เลี้ยงเราจะพูดว่าฉงอู้นะคะทุกคนฉงอู้แต่ว่าถ้าต้งอู้ก็คือสัตว์ทุกสิ่งทุกอย่าง everything ชิงกระเบลบนโลกใบนี้นะคะทุกคน อย่างเลี้ยงคำต่อมาแมวค่ะเมาเมานะคะคือแมว สุนัขค่ะโกโกเรารู้คำศัพท์กันแล้วใช่ไหมเราก็จะไปถามเขาละว่า คุณเลี้ยงแมวไหมเธอเลี้ยงแมวหรอเผื่อจะได้ไปคุยตรงคุยต่ออะไรอย่างไงนะคะทุกคนไม่ว่าจะกับหนุ่มจีนเพื่อนคนจีนแล้วก็พูดว่าอย่างนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ你养猫吗你养猫吗你养猫吗养猫吗ก็คือเลี้ยงแมวเปล่าเลี้ยงแมวไหมนะคะทุกคน ต่อไปถ้าจะบอกว่าฉันอยากเลี้ยงสุนัข我想养狗我想养狗แบบว่าเอยฉันอยากเลี้ยงสุนัขอะเห็นไหมเหมือนแบมเลย如果我有家我想养狗如果我有家我想养狗如果แปลว่าถ้าค่ะ如果ถ้าแบมเนี่ย我有มี家ถ้าแบมมีบ้านน่ะ我想养狗ก็คือแบมอะอยากเลี้ยงสุนัขนั่นเองนะคะทุกคนโอเคเดี๋ยวนี้如果แปลว่าถ้านะคะ我有家我想养狗ถ้าแบมมีบ้านแบมอยากเลี้ยงสุนัขนั่นเองนะคะนะถ้าแบมมีบ้านแบมอยาก เลี้ยง สุนัข ประมาณนี้ หรือว่าแบบเคยคุยเล่นกับเพื่อน แบบว่า เอ้ย ถ้าเธอรวยอ่ะ 你养我吗养我吗เลี้ยงฉันไหม养我吗เลี้ยงไม่ใช่หมายถึงเลี้ยงข้าวนะคะ养ในที่นี้คือหมายถึงเลี้ยงดูเลยนะคะ เหมือนเราเลี้ยงสุนัขเลี้ยงแมวอะไรอย่างนี้เลย เลี้ยงเด็กไง养孩子孩子ที่แปลว่าเด็กก็คือเลี้ยงเด็กเลี้ยงลูกนะคะ แต่เนี้ยเราคือ养我มาเลี้ยงใช่ไหม เอาฉันไปอยู่บ้านด้วยเลยอะไรอย่างนี้นะคะ养我吗เลี้ยงฉันเปล่า เลี้ยงฉันไหม เลี้ยงฉันไหม养我吗ประมาณนี้นะคะทุกคน ก็ไปคุยเล่นกันได้ อ่ะ养孩子เลี้ยงเด็ก เลี้ยงเด็ก เลี้ยงลูก养孩子เลี้ยงเด็ก เลี้ยงลูก养孩子เลี้ยงเด็ก เลี้ยงลูก เลี้ยงลูก นี่เลยนะคะ ประมาณนี้นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะถามว่า你家养宠物吗แบบว่าบ้านเธอเลี้ยงสัตว์ไหมอย่างนี้นะคะ ก็ถ้าใครแบบถ้าเราอยากเลี้ยงแมวใช่ไหม แล้วพูดว่า我想养猫我想养猫นะคะทุกคน ฉันอยากเลี้ยงแมวอะไรแบบนี้นะคะทุกคน ก็ประมาณนี้นะคะ ใครสงสัยตรงไหนหรือว่างงตรงไหนก็ถามแบมคอมเมนต์มาได้เลยนะคะทุกคน เดี๋ยวแบมมาตอบให้ สำหรับวันนี้ก็ใจเจียนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ